หลังจากที่จบสิ้นสภาวะตลาดกระทิงในช่วงเดือนมีนาคม ปริมาณการซื้อขาย Spot Bitcoin ETF ได้เพิ่มขึ้นมามากกว่า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ ซึ่งคิดเป็นเกือบ สาม เท่าของเดือนกุมภาพันธ์ที่ สี่สิบสองจุดสอง พันล้านดอลลาร์ ตามรายงานของทาง Yahoo Finance ที่รวบรวมไว้ใน The Block Data Dashboard เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ถือเป็นเดือนแรกของการซื้อขายเต็มเดือนนับตั้งแต่เปิดตัวผลิตภัณฑ์ในวันที่ สิบเอ็ด มกราคม และการเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญในช่วงเดือนมีนาคม ได้ตอกย้ำถึงความสนใจที่เพิ่มขึ้นในเครื่องมือทางการเงินที่ใช้สกุลเงินดิจิตอลใหม่เหล่านี้ โดยทาง Iris นักวิเคราะห์ อี ที เอฟ อาวุโสของทาง Bloomberg ได้โพสต์ข้อมูลดังกล่าวไปที่ Twitter เพื่อชี้ให้เห็นว่าเดือนที่แล้วมีความสำคัญเพียงใดในแง่ของปริมาณการซื้อขายทั้งหมดของ Bitcoin อี ที เอฟ ที่มีการซื้อขายกันที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด พันล้านดอลลาร์ในช่วงเดือนมีนาคม ซึ่งเป็นเพียงปริมาณ สาม เท่าของที่พวกเขาทำในเดือนกุมภาพันธ์และมกราเขากล่าวว่าฉันนึกภาพไม่ออกว่าเดือนเมษาจะใหญ่กว่านี้แต่ใครจะรู้ว่าจะเป็นอย่างไรในอนาคต โดยทาง อี ที เอฟ ที่ออกโดยทาง Grayscale BlackRock และ Fidelity ยังคงครองปริมาณการซื้อขายที่มากที่สุด แต่อย่างไรก็ตามหลังจากการซื้อขายเมื่อวันจันทร์กองทุน จี บี ที ซี ของทาง Grayscale ได้เห็นการไหลออกทะลุ สิบห้าพันล้านดอลลาร์ นับตั้งแต่เริ่มการซื้อขายในช่วงเดือนมกราคม ในแง่ของ Bitcoin จี บี ที ซี ซึ่งเป็นความไว้วางใจที่มีอายุนับ สิบ ปีที่ทาง Grayscale ได้แปลเป็น Spot Bitcoin อี ที เอฟ เมื่อ สอง เดือนที่แล้วได้ลดลง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ จากปริมาณ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บี ที ซี เป็น สามแสนสามหมื่นสามพันหกร้อยสิบเก้า บี ที ซี หรือคิดเป็น ยี่สิบสอง พันล้านดอลลาร์ นับตั้งแต่เริ่มซื้อขายเป็น อี ที เอฟ ต่อทาง CoinGate ในแง่ของดอลลาร์เมื่อเดือนที่แล้ว Spot Bitcoin อี ที เอฟ ของทาง BlackRock และ Fidelity ได้มีมูลค่าอยู่ที่ราวๆประมาณ สิบแปด พันล้านดอลลาร์ และ สิบ พันล้านดอลลาร์ตามลำดับในสินทรัพย์ภายใต้การบริหาร โดยในระหว่างการซื้อขายเมื่อวานนี้ Bitcoin อี ที เอฟ ได้กลับมาเป็นการไหลออกสุทธิหลังจากบันทึกกระแสการไหลเข้าสุทธิของวันการซื้อขายเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว โดยการไหลออกสุทธิของวันจันทร์อยู่ที่ แปดสิบห้าจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์ หลังจากที่กองทุนของทาง Grayscale เห็นการไหลออกสูงถึง สามร้อยสองจุดหก ล้านดอลลาร์ ตามข้อมูลของทาง CoinGate และในปัจจุบันในตอนนี้ราคาของ Bitcoin นั้นมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ หกหมื่นห้าพันห้ ห้าร้อยหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์ โดยในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานั้น ราคาได้ติดลบลงไป ห้าจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด ซี ดี ซี Action Zone ในช่วงของกราฟ Time Frame หนึ่ง วันนั้น ราคาของ Bitcoin ยังคงอยู่ในโซนสีเหลือง ในฝั่งของตัวชี้วัดที่สำคัญอย่างตัว เอ็ม เอ ซี ดี หรือตัว แมค ดี เอง ล่าสุดตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงอยู่ต่ำกว่าระดับของเส้น Signal Line โดยล่าสุดตอนนี้ Histogram ยังคงมีแนวโน้มว่าจะมีแรงเทขายมากกว่าวันก่อนหน้า โดย Histogram นั้นยังคงอยู่ต่ำกว่าระดับศูนย์ โดยทางเรายังคงมองว่าระดับแนวรับที่สำคัญหากเหรียญร่วงลงมานั้นอาจต้องเผชิญกับระดับแนวรับที่ ห้าหมื่นหกพันสามร้อยสิบสี่ ยู เอส ดอลลาร์ และถ้าหากเหรียญพุ่งขึ้นไปได้นั้นอาจต้องเผชิญกับระดับแนวต้านที่สำคัญของฟิโบนัชชีที่ระดับราคา เก้าหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมเกี่ยวกับทิศทางราคาของ Bitcoin ก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ